สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำขนม อินเดียปากี หรือถ้าเอาแบบที่ว่าผมคุ้นๆก็ขนมแนวปากีนะครับ ขนมนี้ชื่อว่าขนมซูจีนะครับซูจีฮัลวานะครับ ก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ส่วนผสมก็มีตั้งแต่แป้งซูจีนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่จะใช้ทรายขาวก็ได้ทรายแดงก็ได้นะครับ จากนั้นก็มาน้ำมันเนยนะครับ นมข้นหวาน เกลือ นมข้นจืด แล้วก็น้ำเปล่า มีพวก เม็ดอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ เมล็ดฟักทอง คือพวกธัญพืชนั่นแหละครับ คุณเตรียมไว้ ไอเป็นพวกธัญพืชนะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็คือซื้อเซเว่นเอาครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาคั่วเองอบเองหรือว่าทอดเองนะครับ ซื้อมาเป็น เม็ดอัลมอนด์อบเกลือ มะม่วงหิมพานต์อบเกลือ เมล็ดฟักทองอบเกลือ แล้วก็ลูกเกดนะครับ ลูกเกดนี่ใช้ได้ทั้งแบบสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็ทุกอย่างซื้อเซเว่นได้เลยครับ อย่างละห่อ แล้วพอซื้อมาแล้วนะครับ เม็ดอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ คุณก็เอามีดตัดหรือก็เอากรรไกรตัดให้เป็น เป็น เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันเนยลงในกระทะนะครับ ตั้งไฟนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใส่น้ำมันเนยลงไปเนาะ แล้วก็ใส่แป้งซูยีลงไปเลยนะครับ เราจะต้องผัดแป้งซูยีกับน้ำมันเนยนะครับ ตอนนี้นะครับ สีก็ได้แล้วนะครับ เป็นสี เหลืองเข้มๆนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายเลยนะครับ พอใส่น้ำตาลแล้วเราก็จะผัดต่ออีก แป๊บนึงนะครับ สีจะได้สวยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ สีก็สวยมากเลยนะครับ ก็ใส่น้ำเลยนะครับ ตอนใส่น้ำนะครับ ต้องคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะครับ เร่งขึ้นมานิดเดียวนะครับ เร่งขึ้นมาเป็นไฟกลางนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้แป้งก็เริ่มบานออกนะครับ พอเริ่มเดือดปุดๆนะครับ คุณก็เบาไฟลงเนาะ ก็เบากลับไปใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราใช้ไฟกลางนะครับ จากนั้นนะครับ พออย่างนี้นะครับ คุณก็ใส่ นมจืดไปเลยนะครับ ใส่นมข้นจืดนั่นแหละครับ นมข้นจืดนี่ใส่ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ใส่นมข้นหวานเลยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเลยนะครับ แล้วก็กวนเลยนะครับ กวนหรือผัดนั่นแหละครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ กวนต่อนะครับ พอคุณตักขึ้นนะครับ แล้ว ซูยีหลุดจากตะหลิวยากๆหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะใส่ พวกธัญพืชลงไปนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ จะให้ดูนะครับ เวลาตักขึ้นเนี่ย อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลุดจากตะหลิวยากๆ ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ก็จะปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถาดไว้เนาะ แล้วก็รอให้เย็น แล้วค่อยแต่งหน้า ก็ปิดไฟนะครับ ปิดไฟแต่ต้องผัดต่ออีกแป๊บนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ที่กระทะนะ ใส่ลูกเกด ใส่มะม่วงหิมพานต์ ใส่ เม็ดฟักทองนะครับ แล้วก็อัลมอนด์ เมื่อกี้นะครับ ของพวกธัญพืชนะครับ ผม ใส่บางส่วนนะครับ แล้วก็เหลือไว้บางส่วน อ่า ตอนนี้นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ ชิมอาหารครับ ชิมขนมครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ก็เลือกชิ้น ใหญ่ๆแล้วกันนะครับ สำหรับการชิม นี่นะครับ ผมก็ จัดลงพิมพ์ ทำใส่ถาดแล้วก็ตัดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หอม มันหวานนิดนึง อร่อยมากครับ เวลาเคี้ยวนะครับ มีกรุบกรุบของพวกอัลมอนด์พวกมะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะครับ ลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ คุณเคยไหมครับ เวลาจะจัดเลี้ยงอาหาร จะเลี้ยงคนจำนวนมาก จะกังวลและวุ่นวายใจกับการทำอาหารปริมาณมากๆ จะทำเองก็เคยทำแต่ปริมาณน้อย ทำกินกันเองในครอบครัว กลัวว่าถ้าทำเยอะแล้วจะออกมาไม่ดีไม่อร่อย จะจ้างคนมาทำก็หายาก บางทีเวลาไม่ตรงกัน คิวไม่ว่าง บางทีจ้างได้แล้วก็กังวลว่าจะอร่อยไหม งบจะบานไหม สุดท้ายอร่อยไม่อร่อยก็ต้องทำใจ เพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว ผมขอเสนอคอร์สครัวบ้านงาน ซึ่งจะทำให้คุณมีสูตรอาหารและวิธีการทำอาหาร เทคนิคการทำอาหารในปริมาณมากๆอยู่กับตัว เป็นสูตรและวิธีการทำอาหารที่เป๊ะ พอถึงเวลาหรือสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องทำอาหารในปริมาณมากๆเนี่ย คุณก็ทำตามได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก หรือต้องมาลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง เนื้อหาคอร์สครัวบ้านงาน ผมจะสอนคุณทำตั้งแต่เตรียมเครื่องเทศ ทำพริกแกง ทำโยเกิร์ต ทำน้ำมันเนย แล้วก็เข้าสู่เนื้อหา คุณจะได้เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน หม้อใหญ่
เรียนทำข้าวบริยานี่เนื้อสิบกิโล
ครบทุกสิ่งของคุณ สวยงามครับแบบนี้ ให้ดูเม็ดข้าวนะครับ ดูนะ เรียนทำแกงกะหรี่ไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกะหรี่เนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาเนื้อ หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มเนื้อเปื่อยหม้อใหญ่ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมจะ ให้สูตรและให้วิธีทำสำหรับหม้อเล็กไว้ด้วยเนาะ จะได้ลองทำก่อน พิเศษของแถม เรียนทำข้าวบิยานี่ เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ เรียนทำไก่ทอด เรียนทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เรียนทำต้มแซ่บเนื้อ และผมจะสอนคุณต้มน้ำชาสไตล์ปากีเนี่ย โดยจะสอนคุณทำต้มน้ำชาแบบหม้อใหญ่ๆนะครับ จะสอนคุณต้มน้ำชาสองแบบ ทั้งแบบ ชาร้อนนมสด และชาร้อนนมข้น และผมจะสอนคุณทำขนมซูยีฮัลวาแบบหม้อใหญ่ ในปริมาณมากๆ
ทั้งหมดนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ผมลงเป็นคลิปวิดีโอไว้ในกลุ่มปิด คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ ดูตอนไหนก็ได้ สงสัยตรงไหนปรึกษาผมได้ตลอด สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชารีฟคาน ดาดูเคนะครับ สวัสดีครับ